สวัสดีครับ วันนี้พวกเรากลุ่มคนดีจะมานำเสนอแอปพลิเคชัน Insect Identifier Healthcare AI System Design and Development นะครับ เนื่องจากแมลงที่เราพบเจอนั้น เราไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่ามันมีพิษหรือไม่ ถ้าหากโดนกัดแล้วสัตว์ชนิดนั้นมีพิษ เราควรที่จะปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างไร เพราะบางครั้งหากเราปฐมพยาบาลอย่างผิดวิธี อาจทำให้บาดแผลร้ายแรงกว่าเดิมได้ ดังนั้นเราจึงจะทำแอปพลิเคชัน Insect Identifier ขึ้นมา โดยมีหลักการทำงานง่ายๆ เพียงแค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วทำการสแกนแมลงที่เราต้องการทราบข้อมูล เมื่อสแกนเสร็จ ระบบก็จะแสดงข้อมูลขึ้นมา เพื่อให้ผู้ใช้งานเข้าใจวิธีการปฐมพยาบาล และวิธีการกำจัดอย่างถูกต้อง ถัดมานะครับในส่วนของ Architecture of Insect Identifier เราจะใช้ Android Studio นะครับในการทำแอปพลิเคชัน Mobile ส่วน TensorFlow ก็ใช้ในการทำ Machine Learning เพื่อทำการคัดแยกรูปภาพและการจัดการกับรูปภาพครับ สุดท้ายนะครับเราจะใช้ Cloud ในการเชื่อมต่อฐาน Dataset ของเราครับ
ต่อมาจะเป็นสาธิตการใช้งานแอปพลิเคชัน Insect Identifier นะครับ โดยแอปพลิเคชันของเราจะมีเมนูหลักๆ 2 เมนูนะครับ ก็คือ Identify กับ Exit นะครับ ต่อมาดูในส่วนของเมนู Identify นะครับ ก็คือเมนูสำหรับคัดแยกรูปภาพนะครับ โดยเราสามารถเลือกรูปภาพได้จาก Photo นะครับ ก็คือเป็นคลังรูปภาพที่เราได้เก็บรูปภาพไว้นะครับ เรามาจะเลือกรูปภาพมาจากนี้นะครับ โดยเราจะเลือกแมลงเต่าทองนะครับ แล้วก็แอปพลิเคชันเราก็จะบอกว่านี่เป็นแมลงเต่าทอง ก็คือตรงตามที่รูปภาพเราเอามานะครับ ก็จะบอกชื่อสามัญชื่อวิทยาศาสตร์ ลักษณะและแหล่งที่พบของแมลงเต่าทองนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะลองเปลี่ยนเป็นรูปสัตว์อื่นกันบ้างนะครับ โดยเราจะเลือกเป็นสัตว์แมลงตดนะครับ และแอปพลิเคชันของเราก็จะบอกว่าเป็นแมลงตดนะครับ ก็จะบอกเป็นชื่อสามัญชื่อวิทยาศาสตร์ ลักษณะแหล่งที่พบ ส่วนที่เป็นพิษ อาการ การป้องกันและการรักษาของแมลงตดนะครับ เมื่อเราโดนพิษของแมลงตดนะครับ ต่อมาจะเป็นส่วนของการใช้เมนูคาเมรานะครับ คือใช้สำหรับถ่ายรูปภาพแมลงที่เราพบเจอนั่นเองนะครับ โดยผมจะลองถ่ายแมลงนี้ดูนะครับ และพบว่าแมลงที่เราถ่ายนะครับเป็นแมลงหลุมบ้านนะครับ ก็คือตรงตามที่เราได้เทรนไว้นะครับ ก็คือก็จะบอกชื่อสามัญชื่อวิทยาศาสตร์ ลักษณะแหล่งที่พบ ส่วนที่เป็นพิษของแมลงนี้นะครับ อาการและการป้องกันรักษาเมื่อโดนพิษของแมลงนี้นะครับผม ต่อไปจะลงเป็นสัตว์อื่นบ้างนะครับผม โดยผมลองเลือกเป็นสัตว์ชนิดนี้ดูนะครับ โดยแอปพลิเคชันเราก็จะบอกว่าสัตว์ชนิดนี้นะครับเป็นด้วงก้นกระดกนะครับ แล้วก็จะบอกชื่อสามัญชื่อวิทยาศาสตร์ ลักษณะแหล่งที่พบ ส่วนที่เป็นพิษ อาการนะครับและการป้องกันของการป้องกันและการรักษา และสุดท้ายผมจะลองถ่ายรูปภาพสัตว์ชนิดหนึ่งออกมานะครับ และสัตว์ที่ผมถ่ายมานะครับแอปพลิเคชันผมก็จะประมวลว่า สัตว์ที่ถ่ายมาเนี่ยนะครับเป็นตะขาบนะครับ แล้วก็จะบอกว่าชื่อวิทยาศาสตร์ลักษณะหรือที่พบ ของตะขาบนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นพิษของตะขาบนะครับ และจะบอกอาการเมื่อโดน พิษของมันนะครับ และจะบอกอาการการป้องกันและการรักษานะครับ เมื่อโดนพิษของตะขาบนะครับ ต่อมาเราดูในส่วนของเมนู Back นะครับ ตัว Back ก็คือการย้อนกลับไปหน้าแอปพลิเคชันหลักของเรานะครับ แล้วก็กดปุ่ม Exit นะครับ เพื่อจบการทำงานนะครับ ผมก็ขอจบการสาธิตเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
ต่อมานะครับจะเป็น Language and Tool นะครับ Tool ที่เราใช้จะเป็น Android Studio ในการเขียนแอปพลิเคชัน mobile ส่วน TensorFlow ในการเลือกใช้โมเดลและการจัดการรูปภาพนะครับ ส่วนภาษาที่เราใช้เขียนแอปก็คือ Java นะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นส่วนของ Code Review นะครับ โดยที่หน้าแอปแรกของเรานะครับ เราจะทำการประกาศตัวแปรชื่อว่า btn ชนิด button โดยที่ btn 1 ในที่นี้ครับจะมีค่า id เท่ากับ button ก็คือ id ของปุ่ม identify นะครับ โดยเมื่อเราทำการคลิกปุ่ม identify นะครับ มันจะทำการเรียกใช้ฟังก์ชัน open activity นะครับ โดยที่ open activity ในที่นี้ครับ จะทำการสร้าง object หน้า intent ของหน้า main activity ก็คือหน้าที่เราต้องการที่จะเชื่อมต่อไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะมีการเรียกใช้คำสั่งที่เรียกว่า start activity intent นะครับ ก็คือไปหน้า intent ที่เราสร้างก็คือหน้าต่อไปนะครับ ส่วนเราจะประกาศตัวแปรที่ชื่อว่า btn3 นะครับชนิด button โดยที่ btn3 นะครับ จะมีค่า id ก็คือ button 3 ก็คือปุ่ม exit นะครับ โดยเมื่อเราทำการปุ่ม exit นะครับ มันจะทำการปิดหน้าโปรแกรมของมัน โดยที่มันจะมีคำสั่งที่เรียก finish นะครับ ก็คือจบหน้าการทำงานของมันครับ ส่วน system exit เท่ากับ0นะครับหมายถึงให้ปิดการทำงานของแอปพลิเคชันนะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นหน้าของการคัดแยกรูปภาพนะครับ โดยที่เราจะทำการสร้างปุ่ม back ขึ้นมา โดย back ในที่นี้นะครับ จะมีค่าเท่ากับตัวแปร btn back นะครับ โดยเมื่อเราทำการคลิกปุ่ม back นะครับ มันจะไปเรียกใช้ฟังก์ชันที่เรียกว่า open activity โดย open activity ในที่นี้นะครับ มันจะทำการสร้าง object intent ขึ้นมาหรือก็คือหน้าของแอปที่เราต้องการที่จะไปนะครับ ก็คือหน้า main 1นะครับ โดยที่เราจะใช้คำสั่งที่เรียกว่า start activity intent นะครับ หรือก็คือเปลี่ยนหน้าไปยังหน้าแอปที่เราต้องการที่จะไป หรือก็คือหน้าแรกของแอปของเรานะครับ ต่อมานะครับจะเป็นปุ่มของ Photo นะครับ เมื่อเราทำการคลิกปุ่ม Photo นะครับ มันจะทำการสร้าง Object Intent ขึ้นมา หรือก็คือหน้าเลือกภาพจากแกลเลอรี่ขึ้นมานะครับ แล้วจะทำการส่งคำขอ refresh code เท่ากับ 2 หรือก็คือจากคำสั่งที่เรียกว่า start activity for result นะครับ หลังจากเราส่งคำขอ request code เท่ากับ 2 นะครับ มันจะทำการสร้างตัวแปร URI ขึ้นมา คอยเก็บค่าภาพที่เราเลือกมาจากแกลเลอรี่นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการ สร้างตัวแปร image to ประเภท bitmap นะครับ ก็คือสร้างประเภทรูปภาพที่เราเลือกมาจากแกลเลอรี่นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราทำการประกาศตัวแปร dimension ที่มีชนิดข้อมูลเป็นเลขจำนวนเต็ม คอยเก็บค่าใช้ฟังก์ชัน matmin นะครับ คอยเก็บค่าที่มีค่าน้อยที่สุดของความสูงของภาพ และก็ความกว้างของภาพนะครับ โดยที่เราจะใช้ image view set image bitmap image to นะครับ ในการแสดงรูปภาพที่เราเลือกมาจากแกลเลอรี่บนแอปของเรานะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราจะใช้คำสั่งที่เรียกว่า bitmap create scale bitmap นะครับ ในการย่อขนาดรูปภาพ image to ที่เราเลือกภาพมาจากแกลเลอรี่นะครับ ให้มีความสูงและความกว้างตามขนาด image size ที่เราต้องการนะครับ ต่อมานะครับ เราจะเรียกใช้คำสั่ง classify image นะครับ โดยจะเป็นการคำสั่งที่เรียกใช้ในการคัดแยกรูปภาพนะครับผม ส่วนปุ่มของ Camera นะครับ เมื่อเราทำการคลิกปุ่ม Camera นะครับ เราจะใช้ if เพื่อตรวจสอบเงื่อนไขว่าเราได้เปิดสถานะของกล้องไว้หรือเปล่า โดยใช้คำสั่งที่เรียกว่า check self permission นะครับ ในการตรวจสอบสถานะของกล้อง ถ้าเกิดเราทำการเปิดกล้องไว้นะครับ เราจะทำการสร้าง object camera intent ขึ้นมา หรือก็คือทำการสร้างหน้าถ่ายภาพขึ้นมานะครับ แล้วส่งคำขอ request code เท่ากับ 1 นะครับ โดยใช้คำสั่งที่เรียกว่า start activity for result นะครับ เมื่อ request code เท่ากับ 1 และ result code เท่ากับ result OK นะครับ หรือก็คือไม่มี error นะครับ เราทำการสร้างตัวแปร image 1 ขึ้นมาเป็นประเภทข้อมูลแบบ bitmap หรือก็คือรูปภาพแบบพิกเซลนะครับ คอยเก็บภาพที่เราเลือกมาจากภาพถ่ายนะครับผม แล้วต่อมานะครับ เราจะทำการประกาศตัวแปรที่เรียกว่า dimension เป็นเลขแบบจำนวนเต็ม เพื่อใช้คำสั่งในการหาค่าที่น้อยที่สุดของความกว้างและความสูงของรูปภาพที่เราเลือกมานะครับ ต่อมานะครับ เราจะใช้คำสั่งที่เรียกว่า image view set image bitmap นะครับ ในการแสดงภาพที่เราถ่ายมาบนแอปของเรานะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราจะกำหนดให้ image 1 นะครับ ใช้คำสั่งฟังก์ชัน bitmap create scale bitmap นะครับ ในการย่อขนาดของรูปภาพที่เราถ่ายมานะครับ ให้เหลือขนาดของ image size หรือก็คือ image ที่เราต้องการนะครับ ก็คือให้มีค่าความกว้างและความสูงตามที่เราใส่เข้ามาตาม image size นะครับผม แล้วต่อมานะครับ เราทำการเรียกใช้ฟังก์ชันที่เรียกว่า classify image นะครับ ในการคัดแยกรูปภาพจากภาพถ่ายที่เราทำการถ่ายมานะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นส่วนของโค้ดในการคัดแยกรูปภาพนะครับ โดยที่เราจะ import library ที่สำคัญจาก TensorFlow ทั้งสองอย่างครับ คือ TensorFlow Lite Data Type นะครับ เป็น library สำหรับการสร้างชนิดข้อมูลที่มีค่าต่างกัน เช่น ชนิดข้อมูลสี ชนิดข้อมูลภาพนะครับ ต่อมานะครับจะเป็น TensorFlow Lite Support Tensor Buffer นะครับ จะเป็น library สำหรับการจัดการการประมวลผลข้อมูลแบบ Input และ Output นะครับ โดยที่เราจะทำการสร้างฟังก์ชันที่ชื่อว่า classify image นะครับ ที่รับภาพออกมาเป็นภาพนะครับ ก็คือ bitmap image นะครับ โดยเราจะทำการสร้างโมเดลขึ้นมาครับ ก็คือโมเดล Object ชนิด Insect Model นะครับ ซึ่งเป็นโมเดลสำหรับในการเรียกใช้โมเดลที่เราทำการ train มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราทำการสร้าง input filter 0นะครับ ที่เป็นชนิดข้อมูล tensor buffer นะครับ โดยกำหนดให้มีขนาดอยู่ที่ 224คูณ224 เป็นชนิดข้อมูล data type แบบ float 32 บิตหรือก็คือทศนิยม 32 บิตนะครับ ซึ่ง input ในที่นี้นะครับ filter นะครับ จะทำหน้าที่ในการเก็บค่าภาพที่มีทำการแปลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วทำการส่งไปให้ก่อนคัดแยกรูปภาพนะครับ ต่อมาครับจะเป็นการสร้างตัวแปร byte buffer นะครับ เป็นชนิดข้อมูลแบบ byte buffer นะครับ โดยที่จะกำหนดให้มีขนาดเท่ากับอยู่ที่ image size คูณ image size คูณ4และคูณ3นะครับ ซึ่งตัวแปร byte buffer นะครับ ในที่นี้ครับจะเป็นตัวแปรในทำการแปลงค่าภาพต่างๆ ให้ก่อนที่จะทำการคัดแยกรูปภาพนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการสร้างข้อมูลที่เป็นแบบ list หรือข้อมูลแบบรายการนะครับ ที่มีชื่อตัวแปรว่า int value นะครับ ให้มีขนาดอยู่ที่ image size คูณ image size หรือก็คือขนาดของภาพที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการ image get pixel นะครับหรือก็คือไปรับค่าจากภาพที่เราทำการส่งค่ามาในตำแหน่งพิกเซลที่0และตำแหน่งแกน x หรือ y ที่0นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการสร้างตัวแปรที่ชื่อว่า pixel เท่ากับ0นะครับ เราใช้ loop for นะครับในการเลื่อนบิตของภาพที่เรารับมาแต่ละบิตนะครับ หรือก็คือแต่ละพิกเซลนะครับ เลื่อนบิตไปทางขวา 16 บิตนะครับ แล้วทำการ bit and อยู่ที่ 0x กับ fx นะครับ แล้วทำการคูณ 1 ที่หารด้วย 225 นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการเลื่อนบิตไปทางขวาอีก 8 บิต และทำการ bit and กับที่ 0x กับ ff นะครับ และทำการคูณค่า 1 1 ที่เป็นทศนิยมหารด้วย 255 ที่เป็นทศนิยมนะครับ และสุดท้ายครับ เราจะทำการ bit and ค่าภาพกับไอ้นั่นนะครับ 0xff ครับ ที่คูณด้วย 1f หารด้วย 225 นะครับ เราจะได้ตำแหน่งที่ภาพทั้งหมดในแต่ละพิกเซลที่ทำการแปลงค่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราจะใช้คำสั่งที่เรียกว่า load buffer นะครับ หรือก็คือโหลดภาพจาก byte buffer ครับหรือก็คือภาพที่มีการแปลงค่าที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไปใส่ให้ที่ input หรือก็คือตัวแปร input filter 0นะครับผม ต่อมานะครับ เราจะทำการสร้าง object output ขึ้นมา ซึ่งเป็นชนิดข้อมูลแบบ insect model นะครับ โดยที่ object output ในที่นี้นะครับ จะทำการประมวลผลหรือก็คือคัดแยกรูปภาพ และเก็บผลลัพธ์ไว้ที่ตัว object output นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการสร้างตัวแปรที่ชื่อว่า confidence นะครับ ที่เป็นข้อมูลแบบจำนวนเลขทศนิยมแบบรายการครับ ซึ่งคอยเก็บค่าผลลัพธ์ที่ได้ในแต่ละตำแหน่งนะครับผม แล้วต่อมานะครับ เราจะประกาศตัวแปรที่ชื่อว่า max pose ที่เป็นเลขจำนวนเต็มให้มีค่าเท่ากับ 0 และ max confidence ที่มีค่าเป็นทศนิยมเลขเท่ากับ 0 นะครับผม หลังจากนั้นเราใช้คำสั่ง for นะครับ เพื่อตรวจสอบค่าที่เราได้ทำการเก็บไว้ในผลลัพธ์นะครับ ว่ามันมีค่ามากกว่า 0 หรือเปล่า อย่างเช่นใช้กำหนดให้ if confidence นะครับ ที่ตำแหน่งที่ i ครับ มีค่ามากกว่า max confidence ครับ เพื่อตรวจสอบว่าตำแหน่งไหนในผลลัพธ์ที่มีค่ามากกว่า 0 นะครับ เราจะทำการเก็บผลลัพธ์ที่มีค่ามากกว่านะครับ ไว้ที่ตัวแปรที่เรียกว่า max confidence นะครับ แล้วก็เราจะทำการเก็บตำแหน่งไว้ที่ max pos นี่ก็คือ i นะครับผม เมื่อเราได้ค่า max pos เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยค่า max pos ในที่นี้นะครับ จะเป็นตำแหน่งในการบอกว่าภาพที่เราทำการคัดแยกออกมาครับ จะเป็นภาพแมลงชนิดอะไรนะครับผม โดยที่เมื่อเราได้รู้สมมตินะครับ เราได้ภาพที่เป็น assassin bug นะครับ เราจะใช้คำสั่ง set text นะครับ ในการแสดงข้อมูลพวกหมวดเพชฌฆาตชื่อสามัญและชื่อต่างๆในที่นี้นะครับ เราจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นหน้านี้ครับผม
ต่อมานะครับ ข้อเสนอแนะ เพิ่มแชทบอทลงในแอปพลิเคชัน เพื่อช่วยในการตอบคำถามของผู้ใช้ เพิ่ม Training Dataset สายพันธุ์แมลงใหม่ๆ และอัปเดตสายพันธุ์แมลงเดิมเข้าไปในแอปพลิเคชัน เพิ่มระบบ community ในแอปพลิเคชัน เพื่อให้ผู้ใช้แลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับแมลงซึ่งกันและกัน นี่ก็เป็น reference ของกลุ่มพวกเรานะครับ กลุ่มพวกผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ